ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 19 นะครับระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีประเด็นเสร็จสิ้นนะครับที่ดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้น 5 หัวข้อ6หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกนะครับเป็นการตรวจนับสินค้า Viva นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์หรือว่า Double Dose รวมถึงเสื้อ S2O นะครับ โดยมีรายงาน ดังนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นสต็อก Viva นะครับ ยกจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย275 กล่องนะครับสัปดาห์นี้ขายไม่ได้เลยนะครับก็ยังคงเหลือ 275 กล่องเช่นเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Double Dose นะครับ Double Dose ก็เช่นกันนะครับ ยังก็คือวันนี้คือวันที่ในตารางเนี่ยคือวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมนะครับก็ยังไม่มีการเนื่องจากว่าไม่มีการขาย Viva ได้ Double Dose ก็จะยังไม่ออกนะครับสินค้าคงเหลือณปัจจุบันคือ 2,173 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปคือเสื้อ S2O นะครับยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว 335 ตัวนะครับสัปดาห์นี้ขายไม่ได้เลยสักแบบหนึ่งนะครับก็ยังเหลือ 335 ตัวเช่นกันซึ่งในส่วนนี้นะครับอย่างที่พี่ก๊อฟเคยแจ้งว่าถ้าหาก สินค้าไม่มีการเคลื่อนไหวก็อาจจะทำการเรื่องการส่งคืนนะครับผมจึงแจ้งว่าอาจจะต้องรออีกสักสัปดาห์หนึ่งหากไม่มีการเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าก็จะส่งคืนทันทีนะครับ เพื่อไม่เป็นภาระต่อไปนะครับเพื่อเคลียร์ของที่จะเข้าต่อไปด้วยนะครับเพราะว่า ได้ทราบว่าวีว่าจะเข้ามาในอีกประมาณวีค2วีคอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือในส่วนของการตรวจนับสินค้า วีว่านะครับแล้วก็ S2O ต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบการใช้ตารางการใช้รถยนต์ประจำสัปดาห์ก็ตรวจสอบเป็นปกตินะครับ ต่อมานะครับเป็นการทำรายงานการขายวีว่านะครับประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ไม่มีการขายก็ยังเป็นยอด คงเดิมนะครับจะเป็นยอดเดิมไม่มีการขายนะครับไม่มีการขาย ก็ยังยอดคงเดิมแล้วก็มีการส่งตาราง แบบใหม่นะครับโดยพี่ก๊อฟต่อไปจะให้ใช้ตารางแบบนี้เป็นตารางประจำสัปดาห์นะครับ เป็นตารางที่ตัดเป็นเดือนๆนะครับช่วงหนึ่ง2เดือนก็คือพฤศจิกากับธันวาช่วงที่2ก็เป็นมกรากับกุมภานะครับช่องที่3ก็เป็นมีนากับเมษาแล้วก็ณปัจจุบันก็เดือนพฤษภาก็เป็นช่องเดียวนะครับอย่างนี้ก็ต่อไปก็จะใช้ตารางนี้เป็นการส่งมอบให้กับพี่ก๊อฟเป็นรายงานรายวีคนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการประชุมนะครับ ของตัว QDM นะครับคือพี่ตีนะครับแล้วก็มีชุมของในส่วนของ บัญชีนะครับพี่ปุ้ยนะครับแล้วก็ audit ก็คือผมรวมถึง IT ก็คือพี่ต้อมไปนะครับในส่วนของการเพื่อการบริหารจัดการในส่วนเพื่อออกเงื่อนไขและมาตรการต่างๆนะครับ โดยประชุมเมื่อวัน ที่ 20 นะครับแล้วก็เมื่อวานก็ประชุมอีกทีหนึ่งวันที่ 21 นะครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปส่งหัวข้อที่ประชุมโดยน้องนุ่นเนี่ยเป็นผู้บันทึกรายการงานประชุมนะครับจะส่งมอบไปแล้วก็จะมีภาระงานต่างๆที่กระจายไปแต่ละส่วนนะครับอีกทีหนึ่งโดยจะส่งมอบ ให้อย่างช้าก็คือวันจันทร์นะครับเพื่อจะไปกระจายในการทำงานต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบ ตัว Incentive ของหน่วยงาน วีว่านะครับซึ่งเป็นยอดขายของสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับต่อมา โดยยอดจ่ายในส่วนของตัว Incentive Viva นะครับสรุปจ่ายไปแล้วนะครับ ยอดเบิกจ่ายอยู่ที่700 บาทนะครับอยู่ที่700 บาทนี่ฮะ ที่700 บาทก็สรุปเบิกจ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินไปที่เรียบร้อยแล้วโอนให้กับพี่ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัวการติดตามเพื่อสอบถามเรื่องการวางบิลนะครับไปแจ้งหนี้ของปูนิ่มนะครับเนื่องจากเอกสารเราเคยส่งไปแล้ว1ครั้งนะครับซึ่งทางนั้นแจ้งว่ายังไม่ได้รับเอกสารก็เลยวันนี้ก็เลยให้ทางตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับให้ทางเต้ยนะครับติดตามนะครับไปทางบริษัทปูนิ่มนะครับซึ่งวันนี้ได้รับการตอบมาว่าก็จะทำการจ่ายแต่ให้เราส่งใบแจ้งหนี้วางบิลไปอีก1ครั้งนะครับก็ดำเนินการอยู่โดยพี่ปุ้ยแล้วก็เปิ้ลนะครับกำลังประสานทำเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการแจ้งหนี้กับบริษัทโอโหปูนิ่มนะครับงานที่ยังค้างอยู่ในต้องดำเนินการในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวการตรวจสอบเงินเดือนนะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2558 นะครับก็น่าจะทำการตรวจสอบได้นะครับสัปดาห์หน้านะครับผมนี่ก็คือภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำครั้งที่ 19 นะครับระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 พฤษภาคม 2558 นะครับขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ